สนุกกับนิทานสั้นตอน ต้นไม้ผู้เล่าเรื่อง ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีต้นไม้เก่าแก่ชื่อซาเลมที่สูงตระหง่านและแผ่กิ่งก้านสาขาอย่างสง่างาม ซาเลมไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา เขามีความสามารถพิเศษในการเล่าเรื่องราวจากยุคสมัยต่างๆ ทุกเย็น เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า สัตว์ป่าน้อยใหญ่จะมารวมตัวกันที่โคนต้นซาเลม พวกเขานั่งเงียบฟังเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ ซึ่งแปรเปลี่ยนเป็นเรื่องราวต่างๆ วันหนึ่ง ลูกกระรอกน้อย ชื่อว่าฟิน อยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความกล้าหาญ เขาจึงขอให้ซาเลมเล่าเรื่องของผู้กล้าที่เคยอาศัยอยู่ในป่านี้ ซาเลมพยักใบไม้เบาๆ และเริ่มเล่าเรื่องราวของเอเดน นักล่าที่เคยปกป้องป่าจากภัยอันตรายต่างๆ เอเดนไม่เพียงแต่เก่งกาจในการต่อสู้ แต่ยังมีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เอเดนต่อสู้กับสัตว์ร้ายที่คุกคามป่า แต่เขาไม่เคยฆ่าพวกมัน เขาแค่ขับไล่ และหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ เมื่อเรื่องราวของเอเดนจบลง ฟินถามว่าแล้วเอเดนอยู่ที่ไหนในตอนนี้ เขายังอาศัยอยู่ในป่าหรือไม่ ซาเลมตอบด้วยเสียงลมที่พัดผ่าน เอเดนจากไปนานแล้ว แต่จิตวิญญาณของเขายังคงอยู่ในทุกสิ่งที่เราเห็นรอบตัว ในขณะนั้น นกฮูกนามว่าเอเลียที่นั่งฟังอยู่ใกล้ๆได้เอ่ยถามว่า ซาเลม คุณรู้เรื่องราวของทุกคนหรือเปล่า ซาเลมยิ้มด้วยใบไม้และตอบว่า ข้ารู้เรื่องราวของทุกชีวิตที่เคยผ่านเข้ามาในป่านี้ ทุกชีวิตมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง เอเลียจึงถามต่อว่า แล้วเรื่องราวของตัวข้าล่ะ ซาเลมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ เรื่องราวของเจ้ากำลังเขียนอยู่ในทุกวันที่เจ้ามีชีวิต เรื่องราวของเจ้าจะเป็นที่จดจำในหัวใจของผู้ที่รักเจ้า สัตว์ทุกตัวในป่าต่างพากันมองหน้ากันอย่างเงียบงัน พวกเขาเริ่มตระหนักว่าเรื่องราวของตนเองก็สำคัญไม่แพ้เรื่องราวของเอเดน ฟินยิ้มและกล่าวว่าทุกคนมีเรื่องราวที่ควรค่าแก่การเล่า ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ตั้งแต่นั้นมาทุกค่ำคืนสัตว์ในป่าจะมาเล่าประสบการณ์และเรื่องราวของตนให้กันฟัง ทำให้พวกเขารู้สึกใกล้ชิดและเข้าใจกันมากขึ้น ซาเลมมองดูพวกเขาด้วยความภูมิใจ เพราะเขารู้ว่าความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่การเชื่อมโยงและแบ่งปันระหว่างกัน นิทานจบแล้วจ้า ไว้พบกันใหม่นะ